สวัสดีค่ะพบกับ TipTan React
ทิปค่ะ
แทนค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมา React Official Trailer อย่าเล่นกับอนล Bed Friend Series ค่ะ
ตื่นเต้นนะ
เลยไหม
เอาเลยไหมเอาเลย
คาดหวังไงคาดหวัง
ความรักที่ใครหลาย ๆ คนวาดฝัน คงเป็นแบบนี้
ก็ดูน่ารักนะ
แต่สำหรับผม นี่ไม่ใช่ความรัก พวกเราแค่
ร้อนแรงอ่ะ
ถ้าตรงไปคอนโดกูแต่ว่ามึงตกลง แต่ถ้าไม่
ดูรวยอ่ะ
มึงก็แค่บอกให้กูเลี้ยวไปส่ง ถ้ามึงไม่เลือก งั้นกูเลือกนะ
จอดตรงนี้เดี๋ยวกูเดินลงเข้าไป
เออคืนนี้กูไปนอนห้องมึงนะ
มึงจำข้อตกลงของเราไม่ได้หรอที่ออฟฟิศคนเยอะแยะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้เข้าอ่ะ
ต้องทำยังไงอ่ะถึงจะถูกใจมึง
คืนนี้ห้องกูไปไหม กูเลิกกับไอ้พี่ปอกันนะมันนอกใจกูอะ
หลังจากนี้กูขอให้มึงเจอแต่คนดีๆได้เถอะ
ผมขอเรียกชื่อเล่นได้ไหมครับ คงมีอะไรต้องปรึกษาอีกเยอะ
คนนี้มาอีกแล้ว
ฝากตัวด้วยนะครับ
มันจะกินเอื้อไงให้กูไปจัดการมันให้ไหม เราไปก่อนร้านกันปะ อ่ะทีนี้กูต้องไปดูตัว
ทำไมมันร้อนแรงได้ขนาดนี้วะ
อืมมึงไปกับเขาเถอะ
เย็นนี้ว่างไหมพี่อยากจะชวนเอื้อไปทานข้าวด้วยกัน
เฮ้ย
หาใหม่ได้ดีกว่ามันอีก กูจะชวนไปดูหนังอ่ะไปปะ
ใครจะหาเรื่องได้ไม่คิง
ตั้งแต่กูจบมหาลัยมากูก็ไม่ได้คบใครเลยนะกูคิดว่าเซ็กกับความรักอ่ะไม่ต้องคู่กันหรอก
นี่ต้องให้พิมพ์มาตามที่ทำงานถึงจะยอมคุยกันมึงเลิกของมึงอยู่ฝ่ายเดียวกูไม่เลิกให้มึงง่ายหรอก
เราเลิกไปแล้วอะไม่อยู่กูสักทีได้ปะ
มึงมีใครวะ
กูแฟนเอื้อ
มันต้องแบบ
นี่กูเป็นสิ่งดีในชีวิตมึงนะอย่างน้อยๆเรื่องบนเตียงก็ชอบไม่ใช่หรอ
กูทำอะไรของมึงวะกูไม่ชอบ
ทำไมมึงถึงลำลองกูวะ
กูแค่สับสนอะคงมาชดชีวิตละมั้ง
อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะพี่ดันให้ตำแหน่งเราสูงกว่านี้ได้นะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนของเขาบ้างก็ไม่รู้กูก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกันก็แค่ลองเอง เคน กูไม่อยากผูกมัดมึงอะ สถานะกูตอนเนี้ยเป็นคนที่ถูกเลือกแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกกูหรือเปล่านะ
รักเขามาก
เป็นแค่เพื่อนนอนอะ
ยอมเป็นตัวเลือกเขาอะ
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้มั้ง
รักในออฟฟิศอะ
งั้น มึงไปกินกับกูปะ ไม่ ติดนะ ถ้าใครรู้สึกก่อน เท่ากับแพ้
สวยเนาะ
อืม เพลงก็เพราะอ่ะ
ไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใคร เปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจ แค่ที่พักพิงยามเธอเหงา ไม่มีคำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไร ใจมันล้ำเส้นเกินไกลเธอกับฉันแค่เพียงพักใจ แต่ฉันคิดไปไกลแสนไกล
ก็จบแล้วนะคะกับการ Reaction Official Trailer อย่าเล่นกับอนล Bed Friend Series ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ teaser ใช่ไหมอ่ามันจะมีคำพูดที่ว่า best friend ที่ไม่ใช่ best friend อะเออ แล้วเราชอบมากเลย ตอนแรกเราก็งงๆเนาะ พอพอเราแบบไปฟังอีกรอบไปถึงเข้าใจว่าอ๋อความหมายเป็นแบบนี้นี่เองเออ
อือหือ
แล้วใน Official Trailer อ่ะ มันก็จะมีคำที่เขาเขียนไว้ใช่ไหมเอ่อเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ว่ามันจะออกมาในทิศทางไหนในความสัมพันธ์ไหน
อือหือ
ซึ่งที่แน่ๆเลยมันก็คือ เอฟ ดับเบิลยู บี
อือหือ
Friend with Benefit แล้วความสัมพันธ์ของคิงกับเอื้ออะไร คือเริ่มต้นอ่ะมันก็ไม่ได้ดีเนาะ แต่ว่าตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม
นั่นแหละ เราเชื่อว่ามันต้องดีอย่างแน่นอน
มันน่าจะจบดีแหละเออ
เออ มันต้องจบดีแหละ อ่า แล้วคือ ใน Official Trailer อะเราได้เห็นอะไรที่มันมากกว่าตัว teaser ใช่ไหม
อือฮะ
สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือฉาก การร่วมรักอะ
เออ
ที่ที่มันแบบ ค่อนค่อนข้างจะร้อนแรงแล้วก็ซับซ่านใช่ไหม
เออ
แล้วสีของฉากในแต่ละซีนอะ มันจะ ค่อนข้าง ไปเป็นโทนสีแดงเงี้ย เออมันจะให้ความเร่าร้อน
อืม
แบบมีความอันตรายแล้วก็แบบ ให้ความรู้สึกกระตือรือร้นอะประมาณนั้น
อืม
ซึ่งสีเนี้ย อย่างที่เคยบอกไปอะมันจะชอบมีใน เขาเรียกอะไรในตัวของ เอ็น ซี ในหลายเรื่อง เออเพราะว่ามันเป็นสีที่กระตุ้นความรู้สึกอะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วใน Official Trailer อะคือเราจะได้เห็นแบบ หลายฉากมากๆ ซึ่งแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ย มันก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันไป
อืม
อย่างซีนที่เขาอยู่บนรถอะ บวกกับดนตรีใช่ไหมมันให้ความรู้สึกตื่นเต้น บางซีนเนี่ยมันก็จะเป็นซีนที่ เราคิดว่ามันค่อนข้างจะสอดแทรกประเด็นสังคม
อืม
อย่างซีนที่เหมือน เอ่อ คืออารมณ์แบบผู้บริหารหรือแบบผู้จัดการไหม
อืม
ที่เขาอยากมีความสัมพันธ์กับเอื้ออย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าถ้าแบบ เรามีความสัมพันธ์กันเนี้ยเขาสามารถดันเอื้อให้ไปตำแหน่งที่สูงขึ้นได้นะ
ใช่
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งอารมณ์แบบแฟนเก่าไหม
อืมแต่แบบไม่เลิกไง
ซึ่งซึ่งก็เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเอื้อนั่นแหละมันเป็นยังไง
อือฮึ
แต่พี่คิงอ่ะดูดูรวยอ่ะซึ่งในเออในนิยายเขารวยไหม
ไม่รู้ไม่เคยอ่าน
แต่แต่เห็นรถแล้วคือแบบรวยมากเลยนะ
เออ
รู้สึกรถอ่ะหรือแม้แต่ในคอนโดของเขาอ่ะ
อืมแต่เรื่องนี้สนุกแน่
จริง
หลังจากที่ได้ดูนะเออ
คือ location แล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือดูดีมากๆอ่ะ
อืม ใช่
เราก็เลยคิดว่าทุ่มทุนเยอะเหมือนกัน
อือฮึ
แล้วการแสดงของ อ่านักแสดงนำอ่ะคือไม่ผิดหวังเลยจากที่เห็น trailer มาแล้ว
อือฮึ
คือบางทีอ่ะเราก็กรี๊ดกราร์ดอะไรไม่ทันเพราะว่ามันเร็วมาก
ใช่
คือเรายังซึมซับแบบเก็บรายละเอียดยังไม่ครบเลยอ่ะทุกคนมันก็แบบผ่านไปแล้วอ่ะใช่ไหมเออ
อืมหัวสมองยังไม่ประมวลเลยบางที
ใช่ แต่คือเราชอบความสัมพันธ์ชอบแบบ character ของตัวคิงกับเอื้อจริงๆนะ
อืม
คือมันมันน่าสนใจมากๆอะทุกคน แล้วนักแสดงเองอะนั่นแหละก็แสดงสีหน้าแสดงอารมณ์แล้วก็ เข้าถึงบทบาทได้ดีมากๆคือเราอะจะจะชอบโฟกัสฉาก
อืม
เอ็น ซี ละคือมันเป็นซีนที่เล่นยากเหมือนกันใช่ปะแล้วมันเป็นซีนที่เขาสองคนต้องเชื่อใจกันมากๆอะ
ใช่
เออแล้วแสงอะไรแบบเนี้ยคือมันสวยมากๆอะ
อืม
เออ โดยเฉพาะแบบท่าทางอะไรเงี้ยคือแบบ position แบบวางให้ดีมาก
เออ
ๆแล้วสุดท้ายคือเพลงเพราะคือเราอยากรู้เลยอะว่าเพลงเนี้ยใครร้องแล้ว
อือฮึ
ในซีรีส์อะจะมีเพลงไหนมาบ้าง
อืม
ก็ต้องติดตามกันต่อไปเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะ on air วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ ก็เราว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละเพราะว่าช่วงท้ายๆเขาก็จะใส่มาให้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะทาง domundit เนี่ยเขาก็ได้ลง ตัวอย่างของอย่าเล่นกับอนลนะคะแล้วก็มีการร่วมเทรนนะคะแฮชแท็กก็คือตัวอย่างอย่าเล่นกับอนลแล้วก็ keyword เนี่ยจะเป็น trailer best friend ค่ะซึ่งก็ติดเทรนที่หนึ่งเทรนไทยนะคะแล้วก็ที่สี่เทรนโลกค่ะ คือแบบปังมากๆอ่ะ คือ เชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากดูเรื่องนี้มากๆแล้ว คือจริงๆเราอ่ะอยากดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วเพื่อนก็บอกว่า เนี่ยเรื่องเนี้ยมันจะมาต้นปีนะ ให้รอดู แล้วคือเราก็แบบอ่ะเตรียมละ คือทั้งอยากรอดูทั้งอยาก reaction นี่แหละ เพราะว่า คู่เนี้ยคือ ไงล่ะ เป็นคู่ที่เราเองอ่ะก็ ship เหมือนกัน แล้วเราก็อยากดูผลงานเขามากๆด้วย สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรที่ไม่ดีหรือข้อมูลผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เราก็ได้ชอบคลิปของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอจบการ react เพื่อนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ